โดดเด่นทีเดียวสำหรับฟอร์มของอัลฟอนโซ เดวีส์ทั้งที่วัยเพียง 19 ปี โดยเพิ่งช่วยเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกบุกถล่มพังคาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์0-3 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เกมดัง กล่าวเดวี่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายก่อนที่จะแอสซิสต์ให้โรเบิร์ต
Well sheltered inside this very compact and very
เลวานดอฟสกี้กดประตูปิดท้ายในนาทีที่ 76 ดูแล้วไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเบียดลูคัส เฮอร์นันเดสวัย 24 ปี ดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์โลกปี 2018 ที่เพิ่งย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ต้องหลุดไปนั่งสำรอง ฤดูกาลนี้เดวิสได้รับโอกาสจากฮันส์ ดีเทอร์ฟลิกกุนซือบาเยิร์นทำให้แจ้งเกิดเต็มตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสามารถเล่นได้ทั้งแบ็คและปีกเติมเกมรุกได้อย่างสุดสะเดาด้วยความเร็วประกอบกับพลังงานล้นเหลือวิ่งขึ้นวิ่งลงได้แบบไม่มีหมด ลงเล่นไปแล้วทั้งสิ้น 29 นัด รวมทุกรายการยิงไปถึงประตู แต่ทำไปถึง 8 แอสซิสต์เลยทีเดียว ดังนั้นไม่แปลกใจเลยที่บาเยิร์นยอมทุ่มเงิน 22 ล้านเหรียญสหรัฐรวมออปชั่น ซื้อตัวเดวี่มาจากแวนคูเวอร์ไวท์เคป FC เมื่อปี 2018 ถือเป็นสถิตินักเตะค่าตัวแพงที่สุดที่ย้ายออกจากเวทีเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อนที่จะถูกมิเกล อาร์เมรอนกองหน้าปารากวัยทำลายลงในการย้ายจากอตาลันตายูไนเต็ดร่วมทัพนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วเรียกได้ว่าเดวี่นั้นกำลังมีอนาคตที่สดใสรออยู่ แต่กว่าจะถึงวันนี้นั้นไม่ง่ายเลย เพราะเขาเกิดในค่ายผู้ลี้ภัยที่ตั้งอยู่ในบูดูบูรัม ประเทศกานา ส่วนพ่อกับแม่ของเขาพื้นเพเป็นคนไลบีเรีย ต้องระหกระเหินหนีสงครามกลางเมืองสองครั้งของประเทศ จนกระทั่งเขาอายุได้ 5 ขวบ ครอบครัวได้ย้ายมาที่แคนาดาในฐานะผู้ลี้ภัย และไปอยู่ที่วินเซอร์ออนตาริโอ ตามด้วยเอ็ดมอนตันในปีให้หลัง จนในที่สุดมิถุนายนปี 2017 ก็ได้สัญชาติแคนาเดียน ระหว่างนั้นเดวี่ก็เล่นให้กับสโมสรเล็กๆอย่างเอ็ดมอนตันอินเตอร์เนชั่นแนลกับเอ็ดมอนตันสไตรเกอร์ตามลำดับก่อนที่ปี 2015 จะได้มาอยู่กับ Whitecap FC Residency ซึ่งทีมดังกล่าวอยู่ในเครือของ Vancouver Whitecap FC แห่งศึก MLS เส้นทางลูกหนังของเดวีสเติบโตแบบก้าวกระโดดปี 2016 เซ็นสัญญาอาชีพตามด้วยลงเล่น MLS จนได้เป็นสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดที่ปรากฏตัวบนเวทีต่อจากเฟดดี้อาดูอดีตกองหน้าทีมชาติสหรัฐ ตอนนั้นสโมสรยักษ์ใหญ่ของยุโรปทั้งบาเยิร์นมิวนิก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซี และลิเวอร์พูลเริ่มจับตามองแล้ว ย้อนไปตอนนั้นเมื่อ 2 ปี ก่อนราวเดือนมกราคมปี 2018 แมนยูมีโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญากับเดวี่เพราะเขามีกำหนดที่จะมาทดสอบฝีเท้าที่แคริงตันเป็นเวลา 3 สัปดาห์ แต่เมื่อถึงเวลาต้องเดินทางทุกอย่างก็ต้องยกเลิก เนื่องจากทีมชาติแคนาดาจัดการเรียกตัว ไปติดธงรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเพื่อเข้าแคมป์โอลิมปิก เดวี่เดินทางเข้าแคมป์กับทีมชาติแคนาดาเป็นเวลา 10 วันที่ออร์แลนโด รัฐฟลอริดา ฝั่งแมนยูที่คุมทัพโดยโจเซ่ มูรินโญ่พยายามที่จะหาตารางเวลาใหม่ เพื่อให้เดวี่เข้ามาทดสอบฝีเท้า แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่เกิดขึ้น จนกระทั่งเป็นบาเยิร์นมิวนิกตัดหน้าได้ลายเซ็นของเขาไป พร้อมจับเซ็นยาว 5 ปีถึงปี 2023 ที่บาเยิร์นเดวี่พุ่งขึ้นมาแบบก้าวกระโดด ได้ลงเล่นนัดแรกต้นปี 2019 พบกับโบรุเซียมิเชนกันบัตในศึกเทเลคอมคัพ ตามด้วยปรากฏตัวในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันและในปี 2019 ก็สามารถยิงประตูแรกให้กับเสือใต้ได้ในแมตช์ที่ชนะไมซ์ 05 6-0 พร้อมสร้างสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุด 18 ปี 4 เดือนกับอีก 15 วัน ที่ทำประตูในเกมลีกให้กับทีม ทำลายสถิติของโรเก้ ซันตาครูซที่เคยทำเอาไว้ แต่กว่าที่เดวี่จะเอาได้ออกสตาร์ทนัดแรกให้กับบาเยิร์นนั้น ต้องรอจนถึงนัดที่ 9 ของฤดูกาล ในเกมที่เล่นเต็ม 90 นาทีช่วยทีมชนะอูนิโอเบอร์ลิน 2-1 โดยเจ้าตัวถูกเลือกประจำตำแหน่งแบ็กซ้าย พร้อมหุบดาวิดอาราบา เข้ามายืนเซนเตอร์ฮาล์ฟช่วยแผงรับของเสือใต้ ลงตัวและผลงานภาพรวมของเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ในส่วนของทีมชาติแคนาดา เดวี่เล่นชุดเล็กเพียงแค่ระดับ U17 กับ U20 เพียงไม่กี่นัด เพราะฝีเท้านั้นก้าวกระโดดจนไปติดทีมชุดใหญ่ไปที่เรียบร้อยแล้ว 17 นัดยิงไป 5 ประตู และกำลังมีลุ้นไปล่าเหรียญทองโอลิมปิกโตเกียว 2020 ที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ แต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้ไป เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 แน่นอนว่าเวลานี้เดวี่กำลังไต่ระดับแม้จะวัยเพียง 19 ปีเท่านั้น เพราะสิ่งที่แสดงออกมาให้เห็น นั่นคือคุณสมบัติว่าที่แบ็กซ้ายหมายเลขหนึ่งของโลกในอนาคตชัดๆ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งไว้ให้เราด้วย